ค่ะ 59 นะคะแล้วยังไงเอ่ย
ชาโบ ค่ะ จริงๆแล้วก็เป็นคนรักสุขภาพอะนะคะแล้วก็ดูแลสุขภาพแล้วก็ดูว่าเออ
ค่ะ ค่ะ
เรารักสวยรักงามนะคะแล้วเห็นว่า
อืม
exo เนี่ยช่วยชะลอวัย
ขีดเส้นใต้ไว้ว่าทุกคนก็ต้องการใช่ไหมคะ
ชะลอวัยหน้าใสอะไรอย่างเงี้ยหน้าใส
ชะลอวัยหน้าใส อายุเท่าไหร่ก็ขายได้ใช่ไหมคะใช่ไหม
ใช่ รสชาติด้วยนะคะ
อ๋อรสชาติทานง่าย
รสชาติทานง่ายนะคะ
ก็คือคนที่ไม่มีปัญหาสุขภาพแต่อยากชะลอวัย
ค่ะ ค่ะ
ชะลอวัยก็คือสตาร์ฟอายุไว้แบบนี้
แล้วก็
สตาร์ฟหน้าตาไว้แบบนี้อายุเราปล่อยไป
แล้วก็เห็นบอกมีเรื่องของปรับฮอร์โมนอะไรพวกเนี้ยเพราะว่า
อ๋อปรับฮอร์โมนช่วงวัยทองนะคะก็คือจะมีความเหวี่ยง
ใช่
มีความเหวี่ยงก็ต้องบำรุงไว้กลางคืนก็นอนไม่ค่อยหลับ
ใช่ค่ะตอนนี้ก็พยายามทานทั้งบูมิเพราะบางทีบางคนก็บอกว่าทานบูมิแล้วก็ exo ด้วยเนี่ยก็เริ่มต้องออกกำลังกายด้วยแล้วคราวเนี้ยก็
อ๋อ ก็คือตอนนี้ทานอยู่ประมาณวันละ 1-2 ซอง
ปกติก็ตัวที่ทานทุกวันก็คือ exo กับมิน
เอ็กโซกับมินนะคะก็ช่วย
ค่ะที่จะลืมไม่ได้
ในเรื่องผิวได้นะคะสำหรับวัยนี้นะคะยังสดใสเต่งตึงอยู่นะคะปรบมือให้พี่ติ๋มหน่อย
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.